สามตัวใช่ไหมคะ
สามตัวครับ
อ่าได้
แต่มีสีเดียวเหรอครับ โอเค ไซส์ไซส์อะไร สวัสดีครับ พวกเรา G twenty-six Workout Delivery วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ คือการแข่งขัน Thailand Champions Cup นะครับ ก็คือเป็นงานพบกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเพิ่งไปซื้อเสื้อที่ช็อปที่เขามาขายหน้าสนามนะครับ เป็นเสื้อชุดใหม่ที่ บี จี พี ยู นะครับ หรือ บี จี ปทุมเนี่ยจะใส่ใช้ในการแข่งขันลีกในปีนี้นะครับ ก็เท่าที่ดูหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็คือเป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูนะครับ อันนี้เราจะมาแกะถุงให้ดูนะครับ นะเสื้อนะครับ ผมซื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ นะครับ ถุงในลักษณะแบบนี้เดี๋ยว และถุงสีดำเนี่ยสวยนะครับ น่าเก็บสะสมนะฮะเดี๋ยวเอาวางมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู การแกะถุงนะครับของเสื้อ บี จี พี ยู นะครับ ดูสังเกตเนี่ยก็คือเป็นเสื้อจากแบรนด์ของวาลิกนะครับ แบรนด์วาลิกนะ อ่าเมื่อแกะถุงออกมานะครับ เราก็จะเจอ ไซส์เสื้อกับราคานะครับ แกะมาเลย ใส่ถุงไว้ก่อน นี่เสื้อเต็มๆนะครับ สวยมากนะครับ ดูตรง โลโก้นะครับ โลโก้ทั้งหมดนะครับ คือจะมี เป็นแถบน้ำเงินสลับกับชมพูนะครับ ก็คือตัววอลลิกเนี่ยจะเป็นตัวสีชมพูนะครับ แล้วก็ตาโลโก้สโมสรเนี่ยก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงกลางหน้าอกเสื้อเนี่ยจะเป็นลีโอนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนนะครับลีโอนะ แล้วก็เสื้อเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีโลโก้ของผู้สนับสนุนเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ บี จี นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเมืองไทยประกันชีวิต มิตซูบิชิ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นสตีเบลเอลทอนแล้วก็ยันมานะครับ เป็นโลโก้นะครับ เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุที่ผลิต จากโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อผ้าเป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยก็คือมันจะให้ความรู้สึกของใส่สบายนะครับ ใส่สบายแล้วมันจะนุ่มๆเด้งๆนะครับ คราวนี้เรามาดูลายผ้านะครับ ที่เราจะเห็นลาย นะครับสังเกตลายก็คือ ที่มันมีลายนอกเหนือจากเสื้อขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นลายสีชมพูนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสืออยู่รอบๆตรงด้านหน้าเสื้อเลยก็คือเป็นตัวหนังสือ บี จี ประทุม ยูไนเต็ดนะครับ bgpu นะครับ บี จี ประทุม นะครับ บี จี ประทุมยูไนเต็ดนะครับและดูรายละเอียดของผ้าของเสื้อตัวนี้นะครับก็ด้านหลังเนี่ย ลักษณะของเสื้อเนี่ยจะมีรูระบายอากาศนะครับซึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ยใส่สบายใส่เสื้อตัวนี้แล้วจะสบายมากขึ้นนะครับจะสังเกตจะเป็นรูระบายอากาศ นะครับเป็นรูระบายอากาศตรงนี้ นะครับด้านในก็เป็นรูนะครับซึ่ง เชื่อได้เลยว่าใส่เสื้อตัวนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะระบายอากาศของเราได้ดีแน่นอนนะครับด้านข้างก็เป็นระบายอากาศเช่นเดียวกัน นะครับ นะอ้อเพิ่งเห็นโลโก้ด้านล่างนะครับมียูโรคัสตาร์ดเค้กตรงนี้ด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเสื้อตอนแรกที่เห็นตอนโฆษณาเปิดตัวออกมาเนี่ยก็คือ สีสันค่อนข้างที่จะแปลกตานิดนึงเพราะฤดูกาลก่อนนะครับ บี จี ปทุมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับซึ่งก็เหมือนกับสีของตาโลโก้ของสโมสรแต่ครั้งนี้เนี่ยก็เป็น สีชมพูนะครับซึ่งเป็นเฉดสีที่ใส่แล้วเนี่ยดู เขาเรียกว่าอะไรนะคือมันดูอาจจะไม่ค่อยเข้ากันสักทีเดียวแต่พอผมเห็นหลายคนใส่แล้วเนี่ยผมว่า มันก็สวยนะครับและผมเชื่อว่าออกแบบในปีนี้ขายดีแน่นอนเพราะเมื่อกี้ภาพบรรยากาศนะครับที่ผมเก็บมาระหว่างที่ไปรอต่อแถวซื้อเสื้อเนี่ยซื้อเยอะมากนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอเพื่อนๆรอดูนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบคอนเทนต์การรีวิวเสื้อในลักษณะแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ G ดับเบิลยู ซิก Workout Delivery ในช่วงของ G Corner สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ